ครับ
ส่วนวัคซีนทางเลือกจะมีมาจังหวัดนครราชสีมาไหมครับ
คิดว่าถ้าถ้ามีเข้ามาในประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาก็ได้รับการจัดสรรแน่นอนเมื่อวานผมก็คุยกับรองเลขาราชวิไลจุฬาภรณ์นะฮะว่าถ้าในกรณีที่ราชวิไลจุฬาภรณ์เนี่ย สามารถสั่งซื้อวัคซีนได้เนี่ยเขาเองก็ขอให้ทางจังหวัดเนี่ยเป็นคนประสานงานกับอบจ.ในการที่จะขอใช้เงินของท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้จัดซื้อซึ่งผมก็ประสานไปกระทรวงมหาดไทยว่า ขอให้กระทรวงมหาดไทยได้ปลดล็อกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถใช้งบประมาณใช้เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการซื้อวัคซีนได้ถ้ากระทรวงมหาดไทยปลดล็อกมาผมเองก็จะปรึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาในการที่เราจะสั่งจองวัคซีน กับราชวิไลจุฬาภรณ์ด้วยอีกทางหนึ่งครับ
ท่านนายก
เพื่อให้เกิดการระบายน้ำที่ที่คล่องตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากทุกส่วนอำเภอได้พิจารณาดำเนินการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามมาตรการมาตรฐานของการน้อยก็ต้องเว้นระยะห่างให้ดีให้พิจารณาดำเนินการนะครับในการป้องกันอุทกภัย ส่วนเรื่องอื่นก็คงจะฝากท่านนายอำเภอได้ช่วยติดตามเรื่องบนแบบบูรณาการนะก็ส่วนใหญ่ก็นำเข้าข้อมูลค่อนข้างสูงเจ้าหน้าที่คงจะประสานเป็นอำเภอไปดีกว่านะครับก็จะได้ช่วยพิจารณาดำเนินการ
ตามตามวาระนะครับหนึ่งถึงสามนะครับสำหรับข้อสี่นะครับ
คนปกติสามคนก็สามารถหลับได้แต่เว้นแต่ว่าเรามีภาวะหยุดหายใจระหว่าง
เชิญน้องครับ น้องนั่งเลย